ครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเอ่อ ขัดหน้าไฟหน้านะครับ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยครับอารมณ์เป็นรอย แลกเกอร์มันหลุดหมดแล้วนะครับก็จะเหลืองๆนะครับถ้าเห็นแสงแดดก็จะเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาขัด แล้วก็เคลือบด้วย เจ้าตัวนี้ 3M นะครับ ก็ซื้อมา นานแล้วเหมือนกันนะครับก็ยังไม่ได้ใช้เลย ทำความสะอาดนะครับล้างให้ดีนะครับแล้วก็ ปิดด้วยเทปกาวนะครับ เทปกระดาษ เพื่อจะไม่ให้มันมาโดนสีตัวรถนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันน่าจะมี ตัวเคลือบด้วยนะครับอาจจะปัดสะบัดมาโดนได้นะครับเวลาเราขัดเสร็จนะครับ ในด้านเขียวอยู่ตรงไหน นี่กระดาษทราย เบอร์สามพันนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านกระดาษทรายเขียวๆ มันมีมาให้อยู่ ทั้งหมด สองห่อนะครับ สองห่อประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นการใช้งานเหมือนที่ เขา เขียนไว้หน้าซองนะครับ ขัดนิดเดียวนะครับออกแรงนิดเดียว แค่แป๊บเดียวมันก็ออกเลยนะครับ ไอ้คราบตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องขัดให้มันเป็นคราบขาวๆมัวๆเลยนะครับเพราะว่า มันจะได้ลอกแลกเกอร์ตัวเก่าออกไปให้หมดด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ให้มัน แห้งนะครับ หลังจากทำความสะอาด ขัดด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วผมก็ขัดไปทั้งบานเลยนะครับ เพื่อจะได้เคลือบไปทั้งอันนี้เลย ไอ้ตรงที่มันเป็นรอย เหลืองมันเก่านะครับ มันจะขาว กว่าตรง มันจะขาวขุ่นกว่าตรงที่ ไม่ได้เป็นรอยสีเหลืองนะครับ ก็น่าจะเพราะว่า มันมีคราบเหลืองของมันอยู่นั่นแหละ มันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ส่วนในซองเนี้ย มันเขียนว่า ให้ ทาไปทางไอ้ซ้ายไปขวาแล้วทางล่างขึ้นบนนะครับ มันไม่ได้บอกจำนวนว่ากี่ครั้งนะมันก็บอกว่าทาไปก็ทิ้งไว้แห้งแล้วมันก็จบแล้วนะครับ มันไม่ได้บอกว่าให้มาเคลือบซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ในเนี้ย มันบอกว่าหลังจากสิบห้านาทีแล้วให้เอาอีกซองเนี่ยมาเคลือบอีกทีหนึ่ง อืมก็เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะทำตามอันนี้เพราะว่ามันให้มาสองซองเนาะประมาณนี้ ครับตอนนี้มันก็ แห้งแล้วนะครับ แล้วก็ ความเงาของมันเนี่ย ก็หายไปก็เหลือแต่ความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสีขุ่นๆนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าไอ้ตรงที่มันเป็นรอย เหลืองตอนแรกเนี่ย สีมันจะ ไม่เหมือนกับตรงที่เป็นสีใสนะครับ ซึ่ง พยายามขัดแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ หรือมันอาจจะต้องขัดนานกว่านี้ อันนี้ก็ใช้เวลาขัดข้างหนึ่งก็น่าจะประมาณสักสิบนาทีได้แล้วนะครับ มันออกง่ายนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยที่มันใสๆเนี่ยมันจะไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นสีขุ่นเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองดู การเคลือบนะครับ เปิดซองขึ้นมา โอ้ มันเสียหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็น มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กลิ่นแรงๆหน่อย ไม่น่าเสีย มันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ย เยิ้มๆหน่อย เขาให้ แกะออกมานิดนึงนะครับ อ่ะ ไม่ต้องแกะก็ได้ เราเคลือบไปเลยนะครับ เคลือบไปทางบนลงล่างนะครับ โอ้ มันเยอะมากเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เสียไหมเนี่ย ตายละ หรือว่ามันจะเสียแล้ว อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันอาจจะเสียก็ได้นะครับเนี่ย โอ้ ไม่ได้เรื่องแล้ว ผมว่า ทิ้งไว้นานจัดนะครับ ไม่ได้ใช้ ซื้อมาประมาณสัก ก็หลายเดือนแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ลองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองทำทั้งสองข้างเลย หลังจากเสร็จหนึ่งรอบนะครับก็ตอนนี้ เราจะลองอีกรอบหนึ่งตอนนี้ทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณสักสิบ กว่านาทีแล้วนะครับก็สัมผัสดูแล้วแห้งแล้วนะครับ พอแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะใส่อีกซองไปนะครับดูรู้สึกว่ามันจะเป็นคลื่นๆนิดนึงนะครับ ก็ดูไม่ใสนะครับออกขุ่นๆนิดนึง ขุ่นตามสีน้ำยามันเป็นสีออกขุ่นๆนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆท่านใดซื้อไป ล็อตใหม่แล้วมันจะเป็นสีนี้หรือเปล่านี่ผมซื้อไว้ นานพอสมควรนะครับอาจจะเกือบเกือบปีมันอาจจะเสียแล้วก็เป็นได้นะครับ อ่าแต่ว่า มันก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองอีกซองหนึ่งเพื่อจะลองเอ่อเช็ดอีกข้างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เช็ดอีกข้างหนึ่งเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดเป็นสองรอบนะครับแล้วก็รอบแรกเนี่ยกับรอบสองเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า นาที จนมันแห้งนะครับแล้วก็รอบต่อไปเนี่ยก็คือทิ้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปโดนแดดโดนฝนนะครับ แกะมาอีกซองนึงนะครับ มันก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับมันจะเป็นแบบ น้ำยาขาวๆขาวๆมันนุ่มอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดู ว่ามันจะเป็นเหมือนกันอีกหรือเปล่า เป็นเหมือนกันเลยครับมันเป็นเหมือนน้ำนมเลย <coughs> เหมือนน้ำนมเลย เหมือนนม อ่ะผมจะลองทำแบบเขาดูนะครับเป็นผืนเดียวไปเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ดี พยายามแล้วนะครับมันไม่ได้นะครับผืนเดียว โอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสองขั้นตอนตาม คู่มือที่กล่าวไว้ข้างในซองนะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็เป็นสีขุ่นนะครับอย่างที่ มัน เป็นน้ำยาเคลือบมันนะครับน้ำยาเคลือบมันอาจจะมีปัญหา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีแก้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงก็เดี๋ยวอาจจะต้องเอ่อสั่งมาลองใหม่อีกสักชุดหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูว่า มันมีปัญหาจริง แต่วิธีแก้นี่แหละ ผมเข้าใจว่า น่าจะต้อง ขัดเหมือนเดิมนะครับ ขัดไอ้ตัวนี้ออกก่อนด้วยกระดาษทราย เบอร์ สามพัน นะครับ หรืออาจจะเบอร์ลึกกว่านั้น เบอร์เบอร์ละเอียดน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็ มาลองทำกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมไปหาวิธี แก้มาก่อน ผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต้องใสๆแบบ เหมือนเคลือบอะครับ มันต้องใส อันนี้มันไม่ใสเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาละ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ